สวัสดีทุกคนคลิปนี้นะคะพี่โพนี่เนี่ยจะพาเพื่อนมารับ badge นะคะใน EVENT The Hunt First Edition เพื่อใช้รับของฟรีกันใน map นี้เลยค่ะ Survive the Killer นะคะซึ่งสำหรับตัว badge เนี่ยหน้าตานะคะจะเป็นแบบนี้เลยนะจะเป็นแบตเตอรี่นั่นเองค่ะแล้วพอทุกคนนะคะเข้ามาใน map แล้วเนี่ยบริเวณด้านหลังของพี่โพนี่นะคะเขาจะมีเป็นเครื่องเลยเรานะคะจะต้องไปหาถ่านที่เป็นแบตเตอรี่อันนี้เนี่ยมานะคะแล้วก็เอามาใส่ที่เครื่องนี้ให้ได้ค่ะทุกคนโดยเรานะคะจะต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ในเกมด้วยนะเกมนี้นะคะมันจะมีเป็นผู้ล่านะคะแล้วก็ผู้เอาชีวิตรอดค่ะในการทำนะคะเราจะต้องเล่นเป็นผู้เอาชีวิตรอดเท่านั้นนะถึงจะทำ quest ตรงนี้ได้นะคะตอนนี้นะคะเรากำลังเลือกกันว่าใครนะคะจะได้เป็นฆาตกรนะก็คือคนนี้เลยค่ะเพื่อนๆไหนดูซิขอดูหน้าฆาตกรหน่อยนะจ๊ะว่าจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะโอ้ดูเหมือนว่าฆาตกรนะคะจะเป็นผีสาวคนนี้นะคะโอ้โหน่ากลัวมากเลยนะจ๊ะตัวขาวเลยตัวขาวแบบนี้ก็คงจะเด่นนะจ๊ะพี่โพนี่น่าจะมองเห็นเนอะแล้วก็เดี๋ยวเรานะคะมาหลบเขากันนะในการทำนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยจะมาหานะคะเป็นแบตเตอรี่เลยค่ะทุกคนมาดูซิว่าแบตเตอรี่อยู่ไหนเอ่ยโดยด่านหนึ่งนะคะเขาจะมีที่ซ่อนแบตเตอรี่อยู่นะคะเพื่อนๆมาเดี๋ยวเรามาหากันนะจ๊ะชื่อเฮ้ยอย่างง่ายอะทุกคนอันนี้นะคะเจอแล้วค่ะเพื่อนแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะจ๊ะไปเดี๋ยวเรานะคะไปซ่อนกันดีกว่านะโดยในเกมหนึ่งนะคะเขาจะมีเวลาเนี่ยให้เราเล่นประมาณ5นาทีนะคะด้านบนจอจะมีตัวเลขนับถอยหลังอยู่เลยแล้วพอมันเหลือ1นาทีสุดท้ายนะคะประตูทางออกเนี่ยมันจะเปิดออกนะคะมันจะมีทั้งหมด2ทางเลยในแต่ละด่านนะคะซึ่งเพื่อนๆเนี่ยจะต้องถือแบตเตอรี่อันนี้นะคะแล้วก็ออกจากประตูเนี่ยเอาชีวิตรอดให้ได้นะคะทุกคนถ้าเกิดว่าทำไม่ได้เนี่ยโดนฆ่าตายก่อนนะคะก็จะต้องเริ่มเล่นใหม่นั่นเองนะคะเพื่อนๆซึ่งในแต่ละด่านนะคะเขาอาจจะมีการ spawn แบตเตอรี่เนี่ยไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆจะต้องลองหาดูนะคะนี่ประตูจะเปิดแล้วทุกคนประตูจะเปิดในอีก3วินาทีนะจ๊ะประตูอยู่ไหนเอ่ยไหนดูซิเฮ้ยประตูอยู่ตรงนู้นนะคะเดี๋ยวพี่พุนนี่วิ่งไปแล้วโอ้เราจะรอดไหมเนี่ยชึบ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 โหยประตูทำไมมันใกล้ไกลจังเลยคะทุกคนดูสิชึบนะคะกระโดดได้แล้วได้แล้วมาเดี๋ยวพี่พุนนี่ขอออกก่อนโหเพื่อนมากันเต็มเลยนะคะอะชึบนะคะเฮ้ยออกมาแล้วค่ะทุกคนมาค่ะตรงนี้นะคะเขาก็จะมีเป็นเครื่องนะเราจะต้องเอาอันนี้เนี่ยแบตเตอรี่นะคะมาใส่ที่เครื่องเลยชึบนะคะเพียงเท่านี้เลยนะจ๊ะเราก็จะได้รับแบตมาที่ด้านขวาล่างแบบนี้กันเลยค่ะทุกคนโอเคค่ะทุกคนก็สำหรับวิธีการรับแบตอันนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้เลยยังไงนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ